กลับเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์มินิเกมของเกมเชี่ยนี่อีกครั้ง เอาล่ะ วันนี้กูจะมาเล่นมินิเกมเซิร์ฟเอ่ออืมเอาเป็นว่ามันมีมินิเกมนึงที่กูอยากเล่นมานานแล้วก็คือสงครามเอากันบนเตียง ไหนดูซิเออมันชื่อว่าอะไรวะขอหาแป๊บไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ แล้วมันอันไหนวะเนี่ยจำไม่ได้แฮะ เอ๊ะหรือว่ามันไม่มี มันไม่มีเหรอเจ้าช่วยต้องใช้เข็มทิศมันไม่มีสงครามกับกูบนเตียงจริงด้วยแฮะแล้วกูเล่นอะไรดีดีวะเนี่ยซึ่งตอนนี้กูถ่ายตอนไหนเหรอกูถ่ายตอนห้าทุ่มเกือบเที่ยงคืน การเล่นของกูจะเป็นในรูปแบบ random เว้ยถ้าใครมาเจอกูในเซิร์ฟมินิเกมก็ถือว่ามึงโชคร้ายไปแล้วกันนะเอาเป็นว่าวันนี้กูจะเล่นเออซ่อนแอบดีกว่าไปเอ๊ะไม่เอาดีกว่า เอ๊ะอะไรดีวะเออซ่อนแอบแหละนี่คืออะไรแล้วมาทำอะไรได้บ้างเนี่ย What the fuck อ๋อมีเฮโวดอ๋อนี่เป็นตัวอะไรอ่ะเป็นตัวใช่ไหมอันนี้แล้วกันนี่คืออะไร กูทำอะไรของกูวะไม่ใช่แล้วกูจะมาบอกเกี่ยวกับตัวละครมาสคอตกูนะถ้าแบบเผื่อใครแบบไอ้พวก เอฟ ซี หรือใครอยากได้อยากวาด fan art ตัวกูว่าไอ้อยากวาดตัวกูนะว่าแต่ตัวกูเป็นตัวอะไรเนี่ยอ๋อทองใช่ไหมอ๋อทองจริงด้วยเออทองก็ต้องอยู่ในที่ที่คนไม่น่าจะรู้จักอย่างเช่นตรงนี้ easy ว่ะว่าก็คือตัวละครมาสคอตกูเนี่ยคือไอ้ตัวสีขาวเนี่ยคือกูจะบอกไว้สำหรับอะไรของมึงเนี่ยจะบอกไว้สำหรับพวกที่เป็นพวกสายวาดนะสาย fan art อ่ะคือถ้าอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเนี่ยกูจะบอกในคลิปเทียนเนี่ยแหละคือตัวละครมาสคอตกูอ่ะมันเป็นทุกคนอาจจะคิดว่าตัวละครมาสคอตกูเป็นผู้ชายไม่ตัวละครมาสคอตกูเป็นผู้หญิง แต่หน้าตาเหมือนผู้ชาย คือมันตอนนี้มันอาจจะมีคนถามกูแล้วว่าเฮ้ยทำไมมึงทำตัวละครแปลกงี้วะช่องกูมันต้องแหวกแนวเข้าไว้เว้ย <laughs> ว่าแต่นี่ปุ่มอะไรเนี่ยอ๋อส่งเสียงเหรอระดับกูแล้วมันต้องเป็นระดับแปดเออกูรู้สึกได้ถึงความชิบหายโหสามนาทีกูอยู่เฉยๆไปกูคงเน่าตายก่อนเนี่ยโอ้ไม่นะฟางไม่ว่าแต่กูมองไม่เห็นที่อะไรเลยเนี่ยมันไม่มีใครแบบมาเจอกูหน่อยเหรอแบบไม่เชื่อวิชาร์จไอสัตว์นี่มันทองทองไม่เคยเห็นทุบแม่งขูดแม่งเลยขูดออกไปปุ๊บไม่เชื่อกูได้ขี้อย่าบอกนะไอชื่อข้างบนนี่คือมึงตายแล้วอะวัดกูสามารถโจมตีได้แล้วเหรอดีเลยกูจะได้ฆ่าพวกนั้นซะโอ้นี่ไงเห็นชื่อไอ้พวกเฮียนี่เฮียนี่คือพวกหาสินะอืมไม่เห็นกูหรอกคนซ่อนอะเหลือตั้งสิบกว่าคนนะและกูคือเพื่อนเหลือรอดที่แข็งแกร่งที่สุดมันต้องใช้ความ genius มากเลยเนี่ยที่จะหาคนให้เจอเนี่ยแต่ไม่ได้มีใครหากูเจอหรอกเพราะกูเนียนมากเอาเพื่อนมึงอะนะกูเพิ่งรู้ไม่ไม่นะเพื่อนยังอยู่ยังอยู่หนีไปเพื่อนกูเชื่อว่ามึงทำได้ชิบหายละชิบหายละอย่ามาตีกูอย่ามาตีกูไม่เป็นไรต่อให้กูเป็นฝ่ายหากูก็เก่งที่สุดในบรรดาทั้งหมดนี้แล้วช่างตีเหล็กมันไม่มีสองอันหรอกนะเว้ยปกตินะโอเคมันมีนี่วะกูเป็นเฮ้ยไอ้เหี้ยเจอแล้วมึงจะไปไหนไอ้เวนไม่มีทางมีใครรอดพ้นเนื้อมือสุดยอดของกูได้ไปไหนแล้ววะนี่กูพลาดอย่างนั้นเหรอช่างตีเหล็กมันยังอยู่ทางตีเหล็กมันยังไม่ตายแต่มันหลบไปอยู่กูแพ้อ้าวมันปุ่มออกแล้ววะรอบนี้แหละกูจะเนียนมากตอนนี้กูเป็นโต๊ะ craft โต๊ะ craft ก็ต้องอยู่ในจุดที่เนียนที่สุดนี่ไงจุดที่เนียนที่สุดโอ้ยมันมาแล้วไอ้ <laughs> โอ้โหโคตรน่าสงสาร <laughs> โอ้โหกระทืบกูว่าน่าจะตายแม่งไปลุมสกรรมอย่างนั้นโอ้ยเหี้ยวิ่งกันแล้ว หืม What the fuck เตรียมดาบไอ้แทงตูดมันถ้ามันมาปุ๊บกูฆ่าแม่งเลยโอ้ทำไมมึงแหลกกันมาละจะว่าไปในหมวดเอาชีวิตรอดกูมันยังมีคนบอกว่ายังมีบอสเหลืออีกตัวนึงก็คือบอสปลาปักเป้ายักษ์ ที่กูเคยเจอคลิปก่อนหน้านู้นที่แม่ง jump scare ใส่กูซึ่งแน่นอนว่ากว่ากูจะไปหาเจอได้อีกนานไอ้สองคนนั้นดูสนุกดีนะกูควรจะไปแจมเฮ้ยมึงก็จูเก่งดีนั่นเนี่ยนั่นแหละเพื่อนถึงเวลาต่อไปเดี๋ยวเผื่อแบบสิบวิสุดท้ายกูจะไปขยี้มันเว้ยไม่ต้องห่วงแม่งออกมาแล้วแหละเพื่อนมึงเอาจริงแล้วเหรอมึงรอกันแป๊บกูขอปั๊มแต้มรอบสุดท้ายก่อนเดี๋ยวกูไปช่วยมากูมาแล้วทุกคน กูมาช่วยแล้วกูมาตาย ลงไปเวน กูชนะในที่สุดในที่สุดกูก็ชนะกูนี่มันเก่งซ่อนแอบจริงๆขนาดในชีวิตจริงกูยังเก่งชิบหายละทางตีเหล็กให้ตายสิแล้วกูจะไปหลบตรงไหนได้วะเนี่ยเนียนโคตรมันเนียนไปวะเนี่ยโอ้โทษที่หารอบนี้มันน่าจะมาโหดเว้ยมาอยู่ใกล้เว้ยไอ้พวกนี้อย่าสนใจกูกูเป็นแค่ทางตีเหล็กโอเคเพื่อนมึงไม่น่ารอดมันก็ยังจะรอดได้นะดวงมันทำจากอะไรข้าวเหนียวเหรอโอ้โห สุดยอดมองหาอะไรสนี่ไอ้เชี่ยมึงรู้ได้ไงเออไม่เป็นไรคนหาก็มันเหมือนกันนั่นแหละจากที่กูลองเล่นเมื่อกี้กูเห็นเพื่อนที่แม่งแอบอยู่ตรงนั้นกูจำได้มึงเจอกูแดกแน่สัตว์แต้มนี้กูขอแล้วกูไม่รู้กูฆ่าแล้วกูได้แต้มมานะแต่กูอยากฆ่าแต่พวกเก้าอี้พวกนี้น่าสงสัยดีนะ เพื่อนลองมาหาดูไหมเพื่อแบบเจอแจ็คพอตแบบอืม ขี้ชินี่ไม่ให้กูเจอสักกี่ดิถ้ากูไม่ได้ฆ่ารอบนี้นี่คือกูงอนเลยเนี่ยไอ้เหี้ยกูจำได้มึงอยู่ไหนไอ้เวนแรงระเบิดที่อยู่ตรงนี้น่ะฉันเห็น เมื่อกี้อะไร อุ้ยฮะวัดจะไปไหนไอ้เวนตีกูแล้วหนีเหรอไอ้สนี่ตีกูแล้ววิ่งเหรอไอ้เวนอย่าคิดว่าจะหนีเทปากกวยของกูได้เพื่อนเล่นมันเลยไม่กูกูจะฆ่ามันเนี่ยนั่นแหละไอ้เวนตีกูแล้วหนีอย่าหวังว่าจะรอดจากเนื้อมือกู ไม่ต้องมานั่งยองกันเลยพวกเหี้ยบางทีการทำให้จิตใจสงบและการพูดดีๆมันก็ดีต่อสุขภาพเหมือนกันนะแต่ไม่ใช่สำหรับกูไม่มีใครมาสั่งให้กูพูดเพราะได้ยกเว้นบางกรณีถ้ามันจำเป็นจริงๆยกเว้นพวกนี้กูจะไม่มีทางพูดเพราะหรอกเว้ย คำหยาบอยู่ในสายเลือด <laughs> เชื่อดิเอาล่ะรอบนี้กูจะต้องได้เป็นคนซ่อนที่ดีและซ่อนที่ยอดเยี่ยม โหวตอันนี้เลยกูไม่รู้อะไรโหวตไปก่อนกูไม่สนหรอกนะว่าพวกมึงจะเป็นเหี้ยอะไรแหละ แต่กูบอกเลย กูสนเกี่ยวแค่เรื่องเดียวคือจะเป็นคนซ่อนหาที่เก่งที่สุดในเกมเอ้ยถ้าตกค้าไปอยู่ข้างบนนั้นน่าจะเนียนน่าดูจะว่าไปเพื่อนมันเป็นตัวอะไรเมื่อกี้ไม่ได้ดูกูเห็น กูเห็นว่ามันกำลังคืบคลานมาอย่างช้าๆแล้วมึงจะไม่หลบแล้วนะถ้ามึงคิดว่ามึงหากูเจอแสดงว่ามึงหล่อเท่มากแต่มึงไม่มีทางหากูเจอหรอกอ้าวเป็นไรน่ะเน็ตหลุดหรือไงจะว่าเพื่อนที่กูอยู่กับกูเมื่อกี้มันไปไหนแล้ววะมาเลย เข้ามาเอานั่นเพื่อนกูนี่วะ รอดไหมวะนั่นน่ะน่าจะรอดนะ skill การ parkour ของเพื่อนกูนั้นมันหล่อเท่สุดๆแต่ไม่หล่อเท่เท่ากูหรอกกูแม่งโคตรสุดยอดจะว่าไปมันมีคนอยากให้กูเอา fan art มาแปะสงสัยจะลืมแปะในคลิปที่แล้วอ่ะกูแปะให้ เนี่ยพอใจยังไอ้เหี้ยแค่นั้นแหละ เอาจริงว่า fan art ตัวละครผู้ชายมา กูก็ไม่ได้ว่านะ มันก็สุดยอด สุดยอดไปอีกแบบ เฮ้ย พวกมึงไม่เห็นกูเหรอ กูอยู่ตรงนี้ไง เดี๋ยวกูเปิด ulti โชว์เลย นี่ เฮ้ย เห็นกูไหม ไอเออชื่อเฮียไว้สัตว์จะว่าไปเซิร์ฟนี้มันได้มี มีมินิเกมสงครามเอากันบนเตียงหรือไงวะ ถ้ามีมันจะดีมากเลยเว้ย อย่างน้อยกูจะได้สัมผัสประสบการณ์การเอากันบนเตียงแบบเมามัน นี่กูจะติดเหลืองไหมเนี่ยสัตว์ไงเห็นกูไม่ ไม่มีใครสังเกตเห็นหรอก กูน่ะโคตรเนียน และเนียนโคตรๆกูยังเหลือสหายรวมรบอีกตั้งสิบกว่าคน น่าจะเมามันน่าดูเลยนั่นไอ้มึงลงไปไกลๆดิมึงจะมาตีอะไรตรงนี้เนี่ย เฮ้ย โอ้ ว้าว อย่าตีกูนะเว้ย อย่าสนใจกูวายปากกูคเทพ อืมโอ้ยได้เวลาฮีโร่ ultimate ไวบัตว้าว ทำอะไรกูไม่ได้นี่ นี่ นี่มันน่าสมเพชสุดๆไปเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเพื่อน ไม่ต้องปลอบใจ กูไม่ได้ติด top ด้วยซ้ำมินิเกมเชี่ย